สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ ชาวนามือใหม่นะครับมา เจาะบาดาลแล้วก็ ซื้อ ซัมเมอร์นะครับมาลงบ่อห้านิ้วนะครับซัมเมอร์เป็น ยี่ห้อ อ่าลี รีบัตโตนะครับรีบัตโตเป็น ของ เอ่อเป็นน้องบริษัทโจไดนะครับเป็นของโจไดเป็นผู้ผลิตนะครับเนาะ นี่ครับ น้ำออกสองนิ้วนะครับ น้ำออกสองนิ้ว เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับรีบัตโตรุ่น สี่ แอล บี สิบสองทับสี่ห้า ขีดเก้าหก เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ พร้อมกล้องนะครับตู้พร้อมประกอบนะครับ ไปซื้อมาจากร้านนะครับ เดี๋ยวกำลังสิ ตั้ง แผงครับเสียวลงบ่อนะครับไปใกล้กัน นี่กำลังความพร้อมเรื่องแผงยังพันแล้วนะครับ เดี๋ยวจัง มาเบิ่งนะครับถ้าแล้วแล้วเอา ซัมเมอร์ลงแล้วก็ เบิ่งน้ำออกนะครับ ว่ามันสิไหลแห้งบ่ตาม เอ่อเต็มท่อบ่นะครับเนาะ โอเคครับ